พาเพื่อนๆมาชมสวนยามเย็น ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งค่ะ ต้นกล้วยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ หญ้าจะงามมากเลย นะคะ มะละกอ ข่า ข่าก็ขยายปลูกไว้ให้เต็มข่านะคะ เพิ่งจะปลูกไปไม่กี่วัน ขยายให้เยอะขึ้นค่ะ เป็นข่าแดง ต้นกล้วย อันนี้ก็เป็นเชอรี่ค่ะ ปลูกได้ยังไม่ถึงไม่กี่เดือนนะ มีลูกนิดหนึ่ง หนึ่งเม็ดและ <laughs> เชอรี่ ต้องเล็ดนิดเดียวนะคะ มะละกอ ปลูกแบบผสมผสานค่ะ ต้นเริ่มโตแล้วนะคะ กล้วยนะคะ ค่ะ ก็ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ ชมสวนกันค่ะ อันนี้ก็ฝรั่ง ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างนะคะ นี่ก็เป็นฝรั่งแดง ทับทิมสยามค่ะ ค่ะ กล้วยหอมคาวิดิสค่ะ ยังไม่ออกลูกค่ะ ปลูก ปลูกไว้ให้มันแบบติดๆกันนะ แบบว่าให้มันคุมหญ้า เวลาร่ม เวลาต้นไม้มันมีร่มก็จะได้คุมหญ้านะคะ อันนี้ก็เป็นน้อยหน่า น้อยหน่าแดงมั้ง แต่เดี๋ยวรอดูก่อน ว่ารอมันออกลูกว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่ก็ปลูกข่าผสมกัน อันนี้ฝรั่งหงเป่าซือค่ะ เพาะเม็ดเองนะคะ อันนี้ก็แบบเพาะเม็ดนะ อันนี้ก็เพาะเองซื้อ ซื้อลูกมากินนะคะ แล้วก็ แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะค่ะ ก็ต้นโตเริ่มผลิใบแล้วค่ะ ค่ะ กล้วยหญ้าก็จะรกหน่อยนะคะ นะคะ น้อยนา ต้นมะละกอ ค่ะ มะละกอ ลูกดกมากต้องใช้ไม้ค้ำค่ะ เพราะหน้าช่วงหน้าฝนเนี่ย ดินมันจะนิ่ม ก็ต้องมีไม้มาค้ำค่ะ ค่ะ มะละกอ เดี๋ยวอีกหน่อยมีลูกมะละกอกินหลายเยอะแหละ อันนี้น้อยหน่า อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มพอตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ นะคะ ค่ะ มีดอกแล้ว น้อยหน่า ปลูกเพาะเม็ดค่ะ น้อยหน่า น้อยหน่าก็ปลูกแบบเพาะเม็ด เพาะเองนะคะ ปลูกประมาณสองปีค่ะ ออกลูกค่ะ น้อยหน่า ก็ไม่นานค่ะ ขยายคาขยายอะไรนะคะ นี่อันนี้พริก ข่าเพิ่งเอามา เพิ่งมาปลูกได้สองสามวันค่ะ ขยายปลูกให้เยอะขึ้นค่ะ อันนี้ก็น้อยหนา มีลูกแล้วนะคะ น้อยหนานะคะ กำลังติดลูกนะคะ เนี่ยกำลังมีลูกเลย นี่ด้วย นี่ น้อยหนา ปลูก ปลูกประมาณสองปีนะคะ เพิ่งจะเริ่มออกลูกแล้วนะคะ ก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ น้อยนา หญ้าจะรกหน่อยว่าช่วงหน้าฝนนะคะ รกมากเลย ชมน้อยนากันค่ะ น้อยนาออกลูกแล้ว นี่ค่ะ เริ่มมีลูกแล้วค่ะ ปลูกต้นไม้เห็นผลผลิต ก็ดีใจ เนี่ยต้นนี้ก็ น่าจะสิบกว่าลูกอยู่นะคะ เกือบยี่สิบลูก นะคะ น้อยนา นี่ นะคะ แอบซ่อนๆอยู่น้อยนา <laughs> แอบซ่อนๆนะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันหลายลูกเหมือนกันนะคะน้อยนาเนี่ย นะคะ ปลูก น้อยนาไว้กิน นะคะ ได้เห็นผลผลิตก็ดีใจ ปลูกเพาะเม็ดเองค่ะเพาะเม็ดเอง นะคะ อืม ได้เห็นน้อยนาแล้วก็โอ้ บางต้นก็โตบ้างไม่โตบ้างนะคะน้อยหนาก็ถือว่าเป็นพืชทนแล้งนะบางอันเนี้ยเราไม่มีเวลาดูแล ก็แบบว่าปลูกปลูกทิ้งไว้อะค่ะ อ่า นี่ค่ะ อืมก็ออกลูกแล้ว ถือว่าเป็นพืชที่ ที่ ทนแล้ง ดูแลแบบ ไม่มี ศัตรูพืชอะไรเยอะเท่าไหร่ นะคะ นะคะ อืม เห็น ผลผลผลิต ออกดอกออกผลก็รู้สึกมีความสุข นี่ก็ต้นอะโวคาโดค่ะที่สวน ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกดอกออกผลเมื่อไหร่ รอลุ้นกันนะคะว่าอะโวคาโด ที่สวน จะออกดอกออกผลเมื่อไหร่นะคะรอติดตามกันค่ะ อินทผลัมค่ะ อินทผลัมก็ต้น ต้นโตแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเพาะเม็ดนะคะ ก็รอดูว่า จะออกลูกกันเมื่อไหร่อีกทีหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะอินทผลัม ค่ะก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่เหมือนกันค่ะต้นก็เริ่มโตแล้วค่ะต้นอินทผลัมค่ะ ค่ะ ก็รอ ติดตามกันนะคะ ว่าจะออกลูกกันไหม รอติดตามกันค่ะ มะละกอ ก็ได้ตำอยู่ค่ะ ผลผลิตที่สวนค่ะ ก็มีความสุขได้เห็นมะละกอค่ะ ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่เหมือนกันค่ะ รอลุ้นกันว่าต้นไหนจะออก ผลผลิตให้กินบ้างนะคะ มะละกอ สาเก ที่สวนค่ะ ก็ออกลูกแล้วค่ะ เป็นปีแรกนะคะ เพิ่งจะออกลูก ก็ได้เห็นผลผลิตก็ ชื่นใจมากเลย มะละกอ นะคะ นี่ก็มะละกอค่ะ ก็มีความสุขชมบรรยากาศกันค่ะ ยามเย็น <laughs> นี่ก็เป็น ไร่มันสำปะหลังค่ะ อ๋อ นะคะ ยามเย็นค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นกันค่ะ ก็มีความสุข อากาศดีมากเลยค่ะ ให้อาหารปลาค่ะ ปลาแหวกว่าย ปลาแรด แล้วก็ ปลานิลค่ะ มีปลา มีปลาบึกด้วยค่ะ ปลาบึกเหมือนปลาสวายเลย <laughs> ปลานิลก็กำลังโต